การเลือกตั้งในประเทศไทย General Election in Thailand นับแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองไทย จากระบอบสัมโบรณาญาสิทธิราช มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยได้มีการเลือกตั้งทั่วไป General Election รวม ห้า ยี่สิบห้า ครั้ง ซึ่งใช้ทั้งวิธีการเลือกตั้งโดยตรง Direct Election และวิธีการเลือกตั้งโดยอ้อม Indirect Election โดยใช้วิธีการเลือกตั้งโดยอ้อมในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยการเลือกตั้งผู้แทนตามตำบลก่อน และให้ผู้แทนตำบลเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดนั้นอีกต่อไป สำหรับวิธีการเลือก สำหรับวิธีการและระบบการเลือกตั้งทั่วไปนับจากการเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมา มีทั้งวิธีการรวมเขตจังหวัดและแบ่งเขตจังหวัด โดยใช้วิธีการคิดคะแนนแบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างง่ายเพียงวิธีการเดียวเท่านั้น ซึ่งอาจซึ่งจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเปลี่ยนแปลงไปตามจำนวนราษฎรอย่างเช่นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการเลือกตั้งโดยตรงด้วยวิธีการรวมเขต โดยกำหนดให้จำนวนราษฎร สองแสน คนต่อผู้แทนราษฎรหนึ่งคน และการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ครั้งที่ สิบแปด เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการเลือกตั้งโดยตรงด้วยระบบการเลือกตั้งแบบผสมระหว่างการแบ่งเขต และการรวมเขตเลือกตั้งโดยกำหนดให้จำนวนราษฎร หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อผู้ราษฎรหนึ่งคน รายละเอียดของการเลือกตั้งทั่วไป General Election ทั้ง ยี่สิบสี่ ครั้งนับถึงปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปรากฏตามตารางดังต่อไปนี้ ตารางการเลือกตั้งทั่วไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสของไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งวันเดือนปี วิธีการเลือกตั้งจำนวนสาเหตุของการเลือกตั้ง วัน ครั้งที่หนึ่ง สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยอ้อมจำนวนเจ็ดสิบแปด เปลี่ยนแปลงตามการปกครอง ประเทศไทยกับระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างไงประเทศไทยมีการเลือกตั้งทั่วไป General Election โดยใช้วิธีการคิดคะแนนวิธีการเดียวครั้ง วิธีเดียวทั้ง ทั้งยี่สิบห้าครั้งคือวิธีการคิดคะแนนแบบเสียงข้างมากอย่างง่ายรอบเดียว Simple Majority Vote ซึ่งได้ จำลองรูปแบบของอังกฤษ คือ ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดได้รับคะแนนเสียงข้างมากกว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งคนอื่นๆ ตามจำนวนที่ตามจำนวนที่นั่งซึ่งจะ พึงมีได้ในเขตเลือกตั้งหนึ่งๆแล้ว ผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นๆจะเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันที จึงเป็นวิธีการคิดคะแนนที่ไม่เป็นไปตามหลักความเป็นธรรมแห่งการเป็นผู้แทนราษฎร เพราะผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้รับเลือกตั้งอาจได้คะแนนสูงกว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ไม่ได้รับเลือกตั้งเพียงเล็กน้อย แต่ประเทศไทยก็ใช้วิธีการคิดคะแนนแบบเสียงข้างมากอย่างง่ายมาตลอด ทางนี้ อาจเนื่องจากผู้มีอำนาจในการออกกฎหมายของประเทศไทย ประสงค์ที่จะให้กระบวนการเลือกตั้งมี ไม่มีความสับสนที่ยุ่งยากต่อความ ต่อความเข้าใจของประชาชน และง่ายต่อการดำเนินการเลือกตั้งของรัฐ ซึ่งยังไม่ค่อยจะเคยชินกับ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะเมื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใด ได้รับคะแนนเสียงสูงสุดหรือรองรองลงมาตามจำนวนที่นั่งของสมาชิกของ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะเพิ่งมีได้ในเขตเลือกตั้งแต่ละเขตก็จะได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว จึง จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดคะแนนเป็นแบบอื่นๆ การนำระบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมาก มาใช้ในประเทศไทยนั้น ผู้ร่างกฎหมายฉบับแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้เลียนแบบมาจากระบบเลือกตั้งของอังกฤษทั้ง ทั้งที่ในขณะนั้นยังไม่มีกฎหมายพรรคการเมืองและยังไม่มีพรรคและยังไม่มีพรรคการเมืองในกระบวนการทางการเมืองของไทย ดังนั้นการเลือกตั้งการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงไม่มีพรรคการเมือง ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใด ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ทั้งหมดจึงเป็นผู้สมัครอิสระ แม้ว่าประเทศไทยจะใช้ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างง่าย ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันก็ตามแต่จำนวนผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งที่ใช้ ที่ไปใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่มากเท่าที่ควรประชาชนยัง ประชาชนยังไม่เข้าใจกระบวนการประชาธิปไตยอย่างอย่างถ่องแท้ ขาดการตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง พฤติกรรมการใช้ พฤติกรรมการใช้สิทธิเลือกตั้งและ การสมัครรับเลือกตั้งยังไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงและหลักเกณฑ์ของการเลือกตั้งอย่างแท้จริง เกิดพฤติกรรมการเลือกตั้งเบี่ยงเบนทำให้ผู้สมัครทำให้ผู้แทนราษฎรที่ไม่ได้เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมโดยมักปรากฏว่า มีการใช้เงินซื้อคะแนนเสียง by vote buying อย่างมาก อย่างมากอย่างกว้างขวางเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ยอมจะต้องแสวงหาผลประโยชน์ตอบแทนโดย โดยการต่อรอง แข่งแย่งตำแหน่งสำคัญสำคัญในคณะรัฐมนตรีในคณะรัฐบาล เพื่อหวังที่จะมีอำนาจในการปกครองประเทศและแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่นได้ ซึ่งจะทำให้ ซึ่งจะทำให้สามารถถอนทุน จากการทุ่มเทเงิน จากการทุ่มเทเงินทองในการซื้อเสียงซึ่งตำแหน่งไปเป็นจำนวนมากก่อให้เกิดผลลบต่อประเทศชาติแม้ว่าหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐบาลและเอกชนได้ร่วมกัน รณรงค์และกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อให้การเลือกตั้ง เป็นโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมและให้ และให้ได้ผู้แทนที่ ที่เพียบพร้อม ไปด้วยความรู้ความสามารถและความประพฤติที่เหมาะสม แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ดังนั้น การที่ประเทศไทยเลียนแบบ ระบบการเลือกตั้งโดยเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างง่ายของอังกฤษมาใช้ นั้น จึงไม่สอดคล้องกับหลักการและเหตุผลกล่าวคือขาดการ ขาดการนำข้อดีข้อเสียของระบบการเลือกตั้งโดยเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากแบบง่ายมาพิจารณาว่าเหมาะสมกับสภาพการและวัฒนธรรมทางการเมืองของไทยหรือไม่ หากพิจารณาในประเด็นนี้แล้วระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างง่ายน่าจะไม่เหมาะสมกับสภาพการและวัฒนธรรมการเมืองไทยทั้งนี้เพราะประเทศไทยมิได้เริ่มการเลือกตั้งมาจากความขัดแย้งของกลุ่มหรือพรรคการเมืองสองกลุ่มใหญ่ๆ และประสบ และประสบการณ์ทางการเมือง และประสบการณ์ และประสบการณ์ทางการเมืองของของประเทศไทยไม่ได้มีลักษณะเช่นเดียวหรือใกล้เคียงกับ ประสบการณ์ทางการเมืองของประเทศอังกฤษ ดัง จะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองไทยเริ่มก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกโดยอาศัยบุตรบะโดยอาศัยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า และพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นจาก จากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พุทธศักราช สองพัน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นี้ทำให้มีพรรคการเมืองเกิดขึ้นถึงสิบพรรคและอีกหนึ่งกลุ่ม ต่อมาพรรคการเมืองก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นภายหลังการประกาศใช้พระราชบัญญัติพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ในช่วงระยะเวลาปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหนึ่ง มี มีพรรคการเมืองเกิดขึ้นถึง สามสิบ พรรค และตั้งแต่พระราชบัญญัติพรรคการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมีผล บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ วันที่ที่เก้ากรกฎาคม กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันมีพรรคการเมืองที่จดทะเบียนตามกฎหมายพรรคการเมืองรวมกว่า ห้าสิบ พรรค ดังนั้น จึงเห็นได้ว่าระบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากแบบง่าย ที่ได้ที่ได้ลอกเลียนแบบอย่างของอังกฤษไม่ว่า ไม่อาจจะช่วยไม่อาจจะช่วยให้เกิดระบบสอง พรรคขึ้น ไม่อาจจะช่วยให้เกิดระบบสองพรรคขึ้นประเทศประเทศไทยอย่างเช่นในอังกฤษได้ แต่ก่อให้เกิดปัญหามากมาย เช่นการซื้อเสียงกันอย่างกว้างขวางระหว่างผู้สมัครรับเลือกตั้งเพราะเพียงแค่ให้ได้คะแนนเสียงมากกว่าผู้แข่งขันเล็กน้อยก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดความไม่ยุติธรรมต่อพรรคการเมืองอีกด้วยเพราะบางครั้งคะแนนนิยมของพรรคการเมือง มีเป็นจำนวนมากแต่ผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามพรรค กลับไปกลับไม่ได้รับเลือกตั้ง นอกจากนี้การเลือกตั้งของประเทศไทยตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช้ทั้งวิธีรวมเขตแบ่งเขตและผสมระหว่างรวมเขต และแบ่งเขต สลับกันตลอดจนถึงปัญหาว่าประชาชนได้รับความเสมอภาคในการใช้สิทธิเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งการแบ่งเขตเลือกตั้งแบบรวมเขตนั้นจังหวัดหนึ่งๆเป็นเขตเลือกตั้งโดยจำนวนประชาชนตามที่กฎหมายกำหนด ต่อจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะพึงมี อาจ บางจังหวัดจึงมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคนบางจังหวัดมีสามคนบางจังหวัดก็มีเกินกว่าสิบคน ทำให้เกิดปัญหาความไม่ยุติธรรมในการใช้สิทธิเลือกตั้งของประชาชนกล่าวคือผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งในจังหวัดที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงคนเดียว ก็จะมีเสียงเพียงหนึ่งเสียงในขณะที่ผู้สมัคร ในขณะที่ผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งในจังหวัดที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกว่าสิบคนก็จะมีเสียงเกินกว่าสิบเสียง ผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งในแต่ละเขตแต่ละจังหวัด จึง ไม่ได้รับความยุติธรรมไม่เป็นไปตามหลักการ One Man One Vote และในกรณีที่ใช้การแบ่งเขตและการผสมระหว่างการแบ่งเขตกับการรวมเขตก็อาจก่อให้เกิดปัญหาความไม่ยุติธรรมได้ เช่น เช่นเดียวกันเพราะการแบ่งแยกเพราะการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นเขตละ หนึ่งถึงสาม คนตามจำนวนประชากร หนึ่งแสนสาม ตามจำนวนประชากร หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อสมาชิกสภาผู้ ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคนตามกฎหมายทำให้ประชาชนในแต่ละเขตมีเสียงในการเลือกตั้งไม่เท่ากันเช่นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งในจังหวัดนครนายก เขต เขตหนึ่งมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งได้หนึ่งเสียงแต่ผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งในจังหวัด กาฬสินธุ์เขตหนึ่งมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งได้สามเสียง ทั้งทั้งที่ผู้ผู้มีสิทธิออกเสียงในเขต เลือกตั้ง ทั้งสองเขตนี้เป็น ก็มีสภาพเป็นก็มีสภาพเป็นพลเมืองของประเทศ ของประเทศไทยเท่าเทียมกัน